อ่ะ
ลองลองเดี๋ยวจะมาลอง
ทำอะไรได้บ้าง
อ่า
เจ้าขันนี่
ถ่ายทอดสด
วันแรกหรือเปล่าที่ทำเสร็จเลย เนี่ย เดินหน้าถอยหลังอย่างนี้ได้
ไม่เห็นกูไอ้เหี้ย
เนี่ยมันยก ยกนะ ถ่ายก็จะ ขึ้นมา
โอเคครับโอเคครับ อันนี้ไม่เห็นมันไม่เห็นนี่ใช่ไหม แต่มันไม่เห็น ภาพเลย
เฮ้ย
หัดสตรีมหัดสตรีมไม่ต้องห่วง อย่างนี้แหละ
เฮ้ยเองว่าน้องมึงชอบนะ
อะไรเพื่อน
แบบเนี้ยน้องชอบ
กูสตรีมอยู่
แล้วก็แก้ตัวยกด้วยตัวยกมันยกไม่สุด
เดี๋ยวนะ
ก็ยกได้อีก ดี ซื้อเลย บอกบอกน้องให้เรียกน้องชายมาดูแล้ว
ไม่เอากูไม่อยากเสียตังค์
มาดู
อันนี้ได้ยินไหมอันนี้ได้ยินไหมครับ
ถ้าทำคือจะได้ระบบ